อ้าว สวัสดีครับ เอ่อลูกค้าครับวันนี้ผมมีสินค้านะครับมานำเสนอนะครับ อันนี้เป็นหัวตัวอย่างนะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออวนแลบนะครับ หรือว่าเนื้อเนื้ออวนช็อตนะครับ เบอร์สิบห้านะครับนะ เบอร์สิบห้านี่ส่วนใหญ่จะเป็นตาทีๆหน่อยนะครับนะ เพราะว่าเอ็นมันนิ่มนะครับ อ่าตาทีๆเป็นโครงข่ายโยงใยนะครับ มันจะได้แข็งแรงนะครับนะ อ่านี่เป็นตาเรือใบเห็นไหมครับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ รับรองคุณภาพนะครับ เป็นตาเรือใบแท้นะครับ อันนี้เชือกเป็นเชือกทำอวนลอยนะครับ เชือกสองมิลครึ่งนะครับ เชือกเล็กนะครับ ข้อดีคือมันไม่หนักนะครับ แล้วมันไม่ติดพวกหิน พวกปะการังนะครับนะ แล้วอีกอย่างนะครับที่เราต้องระมัดระวังนะครับในการมาดนะครับนี่นะครับ เราต้องมัดให้แข็งให้แน่นนะครับไม่นั้นพอเชือกเล็กนะครับ เวลาเรามัดถ้าเรามัดไม่แน่นจริงนะครับ มันจะรูดนะครับนะ ข้างล่างไม่ค่อยรูดนะครับ ส่วนใหญ่น่ะจะเป็นข้างบนนะครับ เพราะเวลาเราดึงอวนใช่ไหมเราจะสาวจากข้างบนนะครับ สาวทุ่นนั่นแหละครับ ข้างล่างเราจะลอยไว้นะครับลอยลอยให้มันลอยลอยเป็นอิสระไว้นะครับนะ อันนี้เป็นตาสามเซนนะครับสามเซนเบอร์ยี่เบอร์สิบห้านะครับ เบอร์สิบห้าแล้วก็ความลึก เจ็ดสิบห้าตานะครับนะนี่ครับ เชือกสองมิลครึ่งนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ คือไม่หนักนะครับ แล้วก็ ลูกทุ่นนะครับ เราไม่ได้ใช้ลูกโฟมนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นลูกพลาสติกนะครับ อาจจะใช้เป็นลูกโฟมก็ได้นะครับ ถ้าลูกโฟมก็จะเบากว่านี้นะครับ แล้วก็จะไม่มีเสียงแล้วก็จะเงียบนะครับ แต่ลูกพลาสติกนะครับ คือเอามาใช้ใหม่ได้นะครับ เอามามาดมาดใหม่ได้นะครับพอมันขาดแล้วก็เปลี่ยนเนื้อนะครับ เอ่อนี่นะครับอวนนี้นะครับ บางคนนะครับที่เขาใช้อวนกุ้งนะครับ พวกอวนสามเซตสามสามชั้นนะครับนะ อาจจะปลดยากนะครับนะอันอันเอออวนแลบตัวนี้นะครับ กุ้งติดดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ปลดง่ายกว่าอวนสามชั้นนะครับนะ แต่ อาจจะไม่ติดดีเท่าตาสามชั้นนะครับ แต่โอ้โหรับรองครับ อย่างนี้นะครับ ถ้ากุ้งมานะครับ ไม่เหลือนะครับ เวลากุ้งไปชนใช่ไหมชนปุ๊บใช่ไหมครับเนื้ออวนมันนิ่มใช่ไหมครับมันจะห่อตัวนะครับ ยิ่งดิ้นยิ่งห่อนะครับนะทั้งกุ้งทั้งปลานะครับ ยิ่งดิ้นยิ่งห่อนะครับนะอยู่ที่คนมาดนะครับไอ้ถ้าเป็นอวนลอยนะครับ เราจะไม่มาดให้ตึงนะครับ แต่ถ้าเป็นอวนเข็นนะครับ เราจะมาดให้ตึงหน่อยนะครับนะอวนลอยเราจะมาดให้ อวนมันพลิ้วนะครับ เวลาชนเวลาสัตว์น้ำมาชนนะครับ พวก ปลาพวกกุ้ง พวก ปลาหมึกอะไรพวกนี้มาชนนะครับ มันก็จะม้วนนะครับ ม้วนรัดตัวนะครับ ม้วนรัดตัวสัตว์น้ำนะครับนะเนี่ยชนปุ๊บม้วนปั๊บอ่ะพันทันทีนะครับนะ อ่านี่นะครับ อ่าหัวนี้ก็ราคานะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ มาสำเร็จนะครับอวนสำเร็จรูปนะครับอวนลอยสำเร็จรูปนะครับอวนลอยอวนจมได้หมดนะครับนะ อ่าขอบคุณมากครับผม ร้านทัศนะอวนลากหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับ ศูนย์แปดสองสามเก้าแปดแปดแปดสี่หนึ่งนะครับ อ่า